วันนี้มารีวิวรถหน่อย ออกกันหลายคันนะครับ คันนี้ไม่ต้องรีวิวไปแล้ว รีวิวไปเยอะแล้วแล้วกัน เอฟ เค ครับผม รอของแต่งอยู่ รอล้อ รอ part แล้วก็รอใส่ท่อนะครับ อี เค เก้า ตัวเล้าเลยคันนี้ ภายในโล่งๆนะครับเนี่ยเดี๋ยวให้ให้ดูภายในดีกว่า เบาะอย่างสวย นี่ครับ เดี๋ยวเปิดเปิดประตูเปิดประตูนี่นะครับ ภายในโล่งๆ สไตล์เจ้าของชอบแนวแบบนี้ครับ อันนี้ อี เค คันนี้สไตล์เก็บรายละเอียดครับ แต่งแนว เจ เอส นะครับ อันนี้เปิดได้แบบไม่รู้นะ อ่า คันนี้เขาเก็บภายในแบบครบๆเบาะ Recaro มีเบาะหลังมันมืดหน่อยนะครับ มันมองมองไม่มองไม่ค่อยเห็น รถตากล้องนะครับ จี อี คันนี้ เมื่อก่อนเป็นสีขาวทำสีมานะครับ ก็ประมาณนี้ มีเบรกด้วย มีเกจเบรกเอเลสด้วยนะครับรีวิวหน่อยนั่งคุยกันเสียงดังหน่อยครับในปั๊ม จี เค ของพี่โย คันนี้หล่ออยู่แล้ว แนว เจ เอส นะครับ ตอนแรกเป็นเกียร์ธรรมดานะ ตอนนี้สับเป็นเกียร์ออโต้แล้วนะครับ นี่ไฮไลท์เลยคือตรงนี้ สวยมากครับปีกเจ อาร์ตไฟทุกอย่างนะครับผม จะถ่ายกันในในปั๊ม เอาคร่าวๆแล้วกัน เสียงมันดังครับผม ไว้จะเจาะรายละเอียดคันต่อคัน ให้ดูอีกทีหนึ่งกล้องไหวหน่อยนะครับ ใช้มือเดินถ่ายไม่มีขาตั้งกล้อง GoPro ยังไม่ได้ซื้อก็จะได้ประมาณนี้ครับ ชอบคอมคอมเมนต์ได้เลยครับ ส่วนไม่ชอบก็ด่าได้เหมือนเดิม ผมไม่เคยว่าใครหรอก คันนี้ไม่ต้องรีวิวนะ รีวิวเยอะแล้ว นี่ครับ นะครับผม โอเคนะครับ ปิดคลิปแค่นี้ครับ